สวัสดีครับ พบกันกับช่อง Ton Stock นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึง Market Cap มันมีความสำคัญยังไงนะครับ ใช้ประโยชน์จากมันได้ยังไง ก่อนอื่นเราจะต้องรู้ที่มาที่ไปของ Market Cap ก่อนนะครับ เบื้องต้นง่ายๆเลย ผมก็เข้าเว็บ Google นะครับ จากนั้นผมขอเลือกมาสักสองเว็บนะครับในในหน้านี้นะครับ ผมก็เลือกดูมาจาก Wikipedia ก่อน เขาบอกว่ามูลค่าตามราคาตลาด ชื่อเต็มๆคือ Market Capitalization นะครับ เราเรียกสั้นๆว่า Market Cap แล้วก็ราคานี้นะครับจะสะท้อนอะไรบ้างนะครับ ให้เห็นถึงขนาดนะครับ และความน่าสนใจของตลาดหลักทรัพย์นั้นๆนะครับ สูตรการคำนวณเขาก็บอกว่านะครับ ถ้าเราย่อออกมานะ นี่คือความหมายเมื่อกี้นะครับ ก็คือมูลค่าตลาดเท่ากับราคาปิดของหุ้นนะชัดเจนนะครับ คูณด้วยปริมาณหุ้นนะครับที่จดทะเบียนกับตลาดหลักทรัพย์ เราจะได้ราคา Market Cap นะครับหรือมูลค่าตามราคาตลาด ซึ่งอ้างอิงมาจากตลาดหลักทรัพย์นะครับ จากนั้นผมก็เข้าไปตลาดหลักทรัพย์นะครับ เขาก็จะบอกราคาปิดของหุ้นคูณด้วยปริมาณหุ้นจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์ ในนิยามของเซ็ตนะครับ เว็บเซ็ตเขาบอกว่าครอบคลุมนะครับ เพิ่มขึ้นมานะ ประเภทหุ้นสามัญ หุ้นบุริมสิทธิ์ หุ้นกู้นะครับ และใบแสดงสิทธิ์การจองซื้อหุ้นสามัญนะครับ หรือ warrant นั่นเองนะ นี่ก็คือรวมหมดเลยนะครับ ก็คือเท่ากับเอาราคาปิดคูณด้วยปริมาณของหุ้นทั้งหมดนะครับ ทีนี้ยกตัวอย่างนะครับ เพื่อให้เห็นภาพนะ ผมยกตัวอย่างนะครับ นี่ก็คือหุ้นตัวหนึ่งนะ Beauty ในตำนานนะครับ ยกตัวอย่าง Beauty ในตำนาน ซึ่งตอนนั้นนะครับจำนวนหุ้นทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็ดูแล้วนะครับ หุ้นบุริมสิทธิ์ไม่มีนะครับ มีหุ้นทั้งหมดตีว่า สามพัน ล้านหุ้นนะครับ สามพัน ล้านหุ้น นี่คือจำนวนหุ้นทั้งหมดนะเขาเอามาจากนะครับจำนวนหุ้นทั้งหมด คูณด้วยราคานะครับ ราคาเราก็ดูจากไหนนะครับ ราคาเราก็ดูจากปัจจุบันตรงนี้นะครับ ราคาปัจจุบันตรงนี้นะครับ เช่นนะครับ ถ้าราคาปัจจุบัน ยี่สิบ ยี่สิบ บาท ถูกไหมครับจำนวนหุ้นเมื่อกี้นะครับ เราดูว่า สามพัน ล้านหุ้น ถูกไหมครับ สามพัน ล้านกว่าด้วยนะครับ อันนี้คือคิดง่ายๆนะ ผมคิดแค่ สามพัน ล้านนะครับ เศษตัดทิ้งไปนะครับ เอาแบบคิดง่ายๆ เราจะได้ประมาณนะว่าที่มาที่ไปของ Market Cap มาจากอะไรก็คือจำนวนหุ้นคูณด้วยราคาปิดนะครับ เช่น ยี่สิบ คูณ สามพัน ล้านก็ หกหมื่น ล้าน ถูกไหมครับ นั่นคือที่เหลือก็คือส่วนของเศษที่เราคูณนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือที่มาของมูลค่าตลาดนะครับ นี่ก็คือ Market Cap ก็คือถ้าเราดูจากตัวหุ้นมันจะอยู่ในบรรทัดประมาณตรงนี้นะครับ เชื่อว่าทุกท่านน่าจะเคยเห็น ทีนี้เรารู้ที่มาที่ไปแล้วนะครับของเจ้า Market Cap นะครับ สังเกตดูว่า Market Cap เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพิ่มขึ้นลดลงนะ เพิ่มขึ้นบ้างลดลงบ้างตามราคา หมายความว่า จำนวนหุ้นมันก็ไม่ได้จะเพิ่มนะจำนวนหุ้นมันมีอยู่ สามพัน ล้านเท่าเดิม แต่ตัวที่ผันแปรก็คือราคาในจุดต่างๆ เช่นที่ สิบเอ็ด บาทอย่างนี้นะครับ Market Cap ก็จะได้เท่านี้ ที่ ยี่สิบ บาท Market Cap ก็เท่านี้นะครับ ต่างกันครึ่งหนึ่งเห็นไหมครับ สามหมื่นห้าพัน กับ หกหมื่นสองพัน ถูกไหมครับ และเจ้า Market Cap มันบอกขนาดของกิจการถูกไหมครับ หมายความว่าถ้าเราจะซื้อกิจการบริษัทนี้นะครับ เราต้องใช้เงิน หกหมื่นสองพัน นะครับ ที่ราคา ยี่สิบ บาท ถึงจะได้เป็นเจ้าของกิจการถูกไหมครับ หรือล่าสุดเนี่ยเราใช้เงินแค่ สี่พัน ล้าน เราก็ซื้อหุ้นทั้งหมดของกิจการได้แล้ว เพราะว่าหุ้นราคาบาทกว่าถูกไหมครับ จากเมื่อก่อน ยี่สิบ ลงมาเหลือบาทกว่า เพราะฉะนั้น Market Cap ก็จะวูบตามลดตาม ทีนี้ Market Cap เนี่ย บอกความถูกแพงได้ด้วยนะครับ บริษัทนะครับมีมูลค่าสินทรัพย์ นะครับ สินทรัพย์นี่ก็คือที่ดิน รวมทุกอย่างนะครับ ที่ดินอาคารสำนักงาน เครื่องจักร เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ เราตีประมาณการก็คือ สองพัน ล้านถูกไหมครับ พอมัน สองพัน กว่าบ้าง พันกว่าบ้างอย่างนี้นะครับ แล้วมาหลังๆเนี่ยมันลดลงเหลือ หนึ่งพันสองร้อย ซึ่งประกอบด้วยหนี้สินและทุนถูกไหมครับ ทุนเองก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ลดลงมาก็ถือว่าดูไม่ดีนะ กำไรสะสมมันควรจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ควรจะลดลง แต่ทีนี้เรามาดูในแง่ของ Market Cap ถ้าเราเทียบนะครับ Market Cap กับสินกับสินทรัพย์รวม ถ้าเราเทียบกันกับสินทรัพย์รวม เอา Market Cap เทียบกันนะครับ เราจะพบว่า บริษัทมีมูลค่าประมาณ สองพัน ล้าน แต่ Market Cap สี่พัน ล้าน นะครับ กับที่เมื่อก่อนนะครับ ขึ้นไปถึง หกหมื่น ล้านนะ ถ้าเรารู้เราเข้าใจตรงนั้นเราก็จะเข้าใจว่า เฮ้ย การที่ Market Cap นะครับ มากกว่าสินทรัพย์เยอะๆเนี่ย มันไม่ดีนะ นะครับ มันไม่ดี มันคือมันแพงเวอร์นะครับ มันแพงเวอร์มาก เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเห็นไหมครับ Market Cap มันต้องลดลงมาใกล้เคียงกับสินทรัพย์รวม นะครับ เพราะฉะนั้นราคานี้เองก็ ยังแพงอยู่เลยนะครับ เพราะบางท่านอาจจะมองว่าอุ้ยลงมาจาก ยี่สิบ บาท ลงมาเหลือบาทกว่าเนี่ย มันลงมาเยอะแล้วนะครับ มันถูกแล้ว แต่ถ้าเราพิจารณาด้วย Market Cap นะครับ Market Cap ตรงนี้ เราจะพบว่า โอ้โห มันยังแพงอยู่เลยนะครับ มันยังไม่ถูกเลย เพราะฉะนั้นเป็นจุดหนึ่งที่เราใช้ในการดูหุ้นได้นะครับ หุ้นตัวไหนถ้า Market Cap นะครับ บวมขึ้นไปเยอะๆนะครับ ต่างจากสินทรัพย์มากๆเนี่ยนะครับ แนะนำนะ หลีกเลี่ยงนะครับ เพราะว่ามันก็ เหมือนฟองสบู่ครับ ที่มัน เป่าโป่งขึ้นไปนะครับ เป็นฟองขึ้นไปแล้วพอมันโผล่แตกขึ้นมานะครับ มันก็ราคา ลดลงมาได้นะครับ เยอะมหาศาลเลยทีเดียวนะครับ ตอนนั้นสินทรัพย์ สองพัน ล้านนะครับ แต่ Market Cap ปาไป หกหมื่น ล้านนะครับ โอ้โห มันเหมือนกับว่าของราคา สองพัน เอาไปขายในตลาดราคา หกหมื่น นะครับ นี่คืออารมณ์เปรียบเทียบนะ คิดดูนะครับว่าแพงไม่แพงนะครับ เพราะฉะนั้น ทางที่ดีเวลาเราดู Market Cap นะครับ เทียบกันกับสินทรัพย์แล้วมันไม่ควรจะเกินสัก สาม เท่านะ ผมมองงั้นนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการเลือกหุ้นเราก็พยายามเลือกหุ้นที่ Market Cap ใกล้เคียงกับสินทรัพย์หรือต่ำกว่า นะครับ นี่คือจุดหนึ่งที่ผมใช้ในการพิจารณานะครับ ในการซื้อหุ้น ตัวไหนที่ Market Cap นะครับ มากกว่าสินทรัพย์หลายๆเท่านะ ถ้าเรานับดูก็หลายสิบเท่านะครับ ใช้คำว่าหลายสิบเท่าเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นมันก็ ถึงเวลานะครับ มันก็ต้องกลับลงมาหาพื้นฐาน นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรระมัดระวังนะ นะครับ Market Cap ไม่ควรจะเกินสินทรัพย์ ผมให้สัก สามสี่ เท่านะครับ จริงๆไม่ควรเกิน สาม เท่าด้วยซ้ำเพราะราคานี้ก็ บาทกว่านี้ก็ถือว่าแพงอยู่ นะครับ ยังแพงอยู่มันยังไม่ได้ถูกนะครับ เว้นแต่ว่านะครับ กิจการตัวนั้น กำไรเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูตัวอื่นบ้าง เช่นปตทเห็นไหมครับ สินทรัพย์เขาสอง สองล้านล้านถูกไหมครับ สองล้านล้าน แต่ Market Cap เขาเท่าไหร่ครับ อ่าล้านล้านเองนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าปตทดูดีกว่า Beauty เยอะเลยถูกไหมครับ แล้วทำไมเราไม่ซื้อหุ้นปตทถูกไหมครับ เราไปซื้อหุ้น Beauty อย่างนี้นะครับ นี่คือ ข้อเปรียบเทียบนะครับ เพราะฉะนั้น ขอทุกท่านนะครับ เอามูลค่าตลาดตรงนี้นะครับ เพื่อดูขนาดของกิจการว่ากิจการตัวนี้ถ้าเราจะเป็นเจ้าของเราต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับ เราใช้เงิน สี่พัน ล้านนะครับ เพื่อซื้อหุ้นทั้งหมดของกิจการตัวนี้ เราก็สามารถเป็นเจ้าของได้ด้วยเงิน สี่พัน ล้านอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราซื้อเมื่อปี ก่อนหน้านะครับ ก็คือปี หกสิบ เนี่ย เราอาจจะต้องใช้เงินถึง หกหมื่น ล้านถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ ถ้าเราถ้าเราซื้อ ทั้งหมดกิจการทั้งหมดของปีของหุ้นบิวตี้เมื่อปี หกสิบ เราจะใช้เงิน หกหมื่น ล้าน นะครับ แต่ถ้าเรามาซื้อกิจการณปีนี้ นะครับ เราจะใช้เงินแค่ สี่พัน ล้าน นะครับ มันจะต่างกันเยอะเลย เวลาเราจะซื้อหุ้นนะครับ ก็ต้องดูตัวนี้ด้วยนะครับ ประกอบ ว่ามันเกินจากสินทรัพย์ไปเยอะไหมนะครับ หรือถ้าจะให้ดีนะครับ ราคา Market Cap ควรต่ำกว่าสินทรัพย์รวม ถ้ากับว่าเราซื้อหุ้นถูกนะครับ แต่ถ้าเราซื้อหุ้น Market Cap แพงกว่าสินทรัพย์ เท่ากับว่าเราซื้อหุ้นแพงนะครับ นี่ก็คือ จุดหนึ่งที่ ที่ควรดูนะ แนวพื้นฐานนะครับ สายพื้นฐานควรดูนะ ถ้ามันแพงกว่าเยอะๆ บางทีผมก็ ไม่เข้านะครับ หุ้นตัวนั้นผมก็จะรอไปก่อน นะครับ ถือว่าแพง นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูหุ้นที่ Market Cap นะครับ ใกล้เคียงกับสินทรัพย์หรือต่ำกว่า นะครับ หรือถ้าจะให้ดีนะ ให้มันได้เท่ากับส่วนผู้ถือหุ้นนะครับ หรือต่ำกว่าส่วนผู้ถือหุ้น นั่นคือ เราได้ซื้อหุ้นที่ ถูกมากๆนะครับ ต่ำกว่ากำไรสะสมอีกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเจอหุ้นตัวไหนที่ Market Cap ตัวไหนที่ Market Cap ต่ำกว่าส่วนผู้ถือหุ้นนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการบ้าน นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นหุ้นที่น่าสนใจนะครับว่า มันลงมาต่ำกว่า เงินในกระเป๋านะครับ ต่ำกว่าทุนอีก นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องดูหุ้นประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราหุ้นตัวไหนถ้า Market Cap สูงกว่าสินทรัพย์ เราก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับ เหมือนหุ้น Beauty ในตำนานนะครับ โอ้โห ขึ้นไปตอนนั้น หกหมื่น ล้านนะ ทั้งที่สินทรัพย์ก็มีแค่ สองพัน ล้านนะครับ พูดง่ายๆคือเรามีทรัพย์สินอยู่ สองพัน ล้าน แต่ราคาตลาดขายกันที่ หกหมื่น ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็แพงเกินไป โอเคครับ นี่ก็คือ ความหมายของ Market Cap แล้วก็ Market Cap วัดความถูกแพงนะครับของหุ้นได้ด้วยนะครับ ถ้าเรามองและเปรียบเทียบกับสินทรัพย์ เราก็จะพอมองภาพออกนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ พบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ